สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับปีเถาะ เรามาถึงผู้ที่เกิดราศีมังกรหรือราศีมกรแล้วนะคะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราถึง สิบสอง กุมภา เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีมังกรหรือชาวราศีมกร ลัคนามังกร ลัคนามกรนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงเดือนเมษายน ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะมีไหม มีอะไรที่จะต้องระมัดระวังหรือเปล่า หรือมีอะไรที่โดดเด่นเกิดขึ้นในเดือนนี้ไหม ก็เอ่อท้ายคลิปนะคะ ท้ายคลิปมาดามจะมีเคล็ดลับเสริมดวงให้สามหัวข้อ แล้วก็คลิปนี้พิเศษเราจะมีหลังจากห่างหายไปนานแล้วนะคะ เราจะมีตัวเลขนำโชค ซึ่งไม่ได้หมายถึงว่ามาดามให้หวยนะคะ ตัวเลขนำโชคมาดามจะให้ทั้งหมดสามหมายเลข เป็นตัวเลขที่เอ่อเขาเรียกว่าเป็นตัวเลขมงคลสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีมังกรในหรือลัคนามังกรในช่วงเดือนเมษายนนี้ ปีใหม่ไทยนะ เดือนนี้นะคะ การงานเอ่อชีวิตโดยรวมของคุณก่อนนะคะ เขาบอกว่าเป็นคนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเกิดขึ้น แล้วก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี <coughs> จุดอ่อนของชาวราศีมังกรหรือชาวราศีมังกรเป็นคนค่อนข้างที่จะขี้น้อยใจนะคะ ขี้น้อยใจมโนไปเองคิดไปเองหรือบางทีอ่ะคิดอะไรเกินความเป็นจริงคิดมากกว่าเหตุ แต่ด้วยโดยรวมแล้วชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถโดยเฉพาะในเดือนนี้นะคะ มีความโดดเด่นในด้านเอ่อเกี่ยวกับต่างประเทศ เพราะฉะนั้นเรามาดูเรื่องการงานกัน การงานของชาวราศีนี้นะคะ เขาบอกว่าชาวราศีมังกรถ้าใครทำงานทำงานประจำอยู่ ก็มีโอกาสเติบโตก้าวหน้า จากการที่จากความรู้ความสามารถเฉพาะตัวของคุณ คุณเป็นคนที่รอบรู้ รู้หลายด้าน เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะได้ก้าวหน้าก้าวไกล หรือมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศ หรือบริษัทอาจจะส่งเราไปต่างประเทศ หรือถ้าเกิดว่าใครเรียนจบมาใหม่ๆ แล้วไปสมัครงาน แล้วถามว่าจะได้งานที่ไหน ก็จะได้งานที่เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับต่างประเทศ อย่างเช่นว่าเป็นเครือข่ายของต่างประเทศนะคะ หรือถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัว ก็มีแนวโน้มของการนำเข้าส่งออก อย่างเช่นว่าคุณอาจจะเอานำสินค้าต่างประเทศเข้ามาขาย หรือมีโอกาสที่จะติดต่อกับชาวต่างชาติ เพราะฉะนั้นใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศค่อนข้างรุ่งเลยทีเดียว หรืออีกทีหนึ่งก็ทำงานเกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์นะคะสำหรับใครที่ไม่ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศ คุณก็มีเกณฑ์ของการทำงานเกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูถึงเรื่อง การงานโอเค แล้วเรามาดูเรื่องการเงินสำหรับเอ่อ ชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรนะคะ การเงินในที่นี้เขาบอกว่าการเงินมัน ถ้าจะถามว่าดีไหม มันอาจจะได้เงินแบบมาโดยไม่คาดคิด อย่างถ้าเราตั้งเป้าเป้าหมายอะไรไว้ หรือว่าเราคาดหวังอะไรไว้ มันจะไม่เป็นอย่างที่คาดหวัง แต่มันจะได้มาแบบฟลุกๆ หรือได้มาแบบว่า ปุบปับกระทันหัน หรือมีเกณฑ์ของการเสียเงินแบบกระทันหันเกิดขึ้น อาจจะเสียเงินจากการเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเลือดตกยางออก อาจจะไม่ใช่ตัวเรา อาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้ หรืออาจจะเป็นตัวเราก็ได้ อาจจะมีการ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น หรือมีเรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้น ทำให้เราจำเป็นต้องเสียเงินก้อนโตเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น <coughs> สำหรับชาวราศีมังกร หรือลัคนามังกร ถึงแม้ การงานจะดีแต่การเงินเหมือนเป็นทุกขลาภ มีเงินเข้ามาปุ๊บคุณจะมีเรื่องเสียเงินแบบไม่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น หรืออาจจะเป็นภาวะจำยอมที่พอมีเงินเข้ามาปุ๊บ มีเรื่องที่จะต้องให้จ่ายไอ้หนุนเสียไอ้นั่นต้องซ่อมไอ้นี่พังนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นช่วงของการเก็บเงินไม่อยู่ ระมัดระวังเรื่องความใจร้อนด้วยนะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องความรักกันบ้างสำหรับคนโสด คนโสดเขาบอกว่าเพิ่งจะโสดหรือเปล่า แต่ถ้าสำหรับใครที่โสดมานานแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะพบรักนะ แต่เป็นการพบรักที่เรียกว่าอาจที่จะยังไม่ชัวร์ยังไม่ใช่ก็ได้ เป็นการทดลองคบกันดูก่อน เพราะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าคุณอาจจะพิถีพิถันหรืออาจที่จะมีสเปคสูงเกินไป หรืออาจจะคาดหวังกับความรักของคุณด้วยการที่เรียกว่าต้องการคนที่ perfect perfect ในในมุมมองของคุณนะ perfect ในมุมมองของคุณแล้วทีนี้คนที่เข้ามาถ้าเกิดไม่ได้อย่างที่ที่คิดไว้คุณก็อาจที่จะเปลี่ยนใจอาจจะเลิกก็ได้ เพราะฉะนั้นคนโสด จริงๆแล้วไม่โสดนะ มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาอยู่แต่ว่าจะโอเคหรือเปล่ากับคนที่เข้ามาเท่านั้นเองนะคะ มันเป็นช่วงของการที่เรียกว่าเลือกเยอะ แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว คนที่มีครอบครัวแล้วช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องความใจร้อนเรื่องการปะทะคารมกัน เรื่องการน้อยอกน้อยใจแล้วไม่พูดไม่บอกเก็บสะสมเอาไว้จนกระทั่งใช้วิธีระเบิดอารมณ์ทีเดียว มันจะเป็นการระเบิดอารมณ์แบบรุนแรง มันจะเป็นการพูดแบบแตกหัก และมีโอกาสที่จะเลิกลาหย่าร้างเกิดขึ้นได้แบบไม่ทันตั้งตัวด้วย มันอาจจะเป็นการที่เรียกว่าเราสะสมมานาน หรือเขาสะสมมานานกับความโกรธ ความไม่พึงพอใจซึ่งกันและกันแต่ไม่พูด ไม่พูดไม่บอกไม่เคลียร์ใช้วิธีนิ่ง ถ้าสมมติว่าเป็นตัวเรา เราเข้ามาฟังคำพยากรณ์ เราควรแก้ไข จับเข่าถามกันเลย มันจะได้ชีวิตคู่ มันจะได้อยู่ได้ยาวนาน ไม่ใช่ไปมโนไปเอง <coughs> หรือว่าเรื่องราวอาจจะมีความเป็นจริงเกิดขึ้น แต่สิ่งที่มันอาจจะไม่ได้จริงเต็มร้อยอย่างที่เราคิด ที่เหลือคือเรามโนขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นการมโนเองมันจะส่งผลทำให้เราน้อยอกน้อยใจแล้วแตกหักเกิดขึ้นได้นะคะ ในที่นี้ เอ่อ เมเจอร์วูดเขาเตือนเอาไว้นะสำหรับคนมีคู่ มาดูเรื่องสุขภาพ สุขภาพผู้ชายก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบน้ำในร่างกาย แม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องน้ำเหลือง เกี่ยวกับเรื่องเอ่อกระเพาะปัสสาวะ นิ่วในถุงน้ำดีก็ได้ หรือแม้กระทั่งต่อมลูกหมากนะคะ ส่วนผู้หญิงก็ให้ระวังเกี่ยวกับทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่ ระบบน้ำต่างๆในร่างกายนะคะ เอ่อการติดเชื้อจากเพศสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะ ทีนี้มาดูถึงเรื่อง <coughs> โชคลาภกันบ้าง สำหรับชาวราศีมังกรถามว่าโชคลาภมีไหมจริงๆแล้วโชคลาภไม่มีนะ ใครที่เออไม่เคยถูกเลย ถ้าใครไม่เคยถูกเลย เอ๊ะ งวดนี้มันมีความรู้สึกอยากจะเล่นหวย ถ้าคุณอยากจะเล่นหวย อยากจะซื้อลอตเตอรี่ ให้คุณซื้อ เลขของคนตายนะคะ เลขเลขคนตายจะให้โชค เอาเลขคนตายในบ้านก็ได้ หรือบางทีเรานั่งดูข่าวอยู่ แล้วอ่ะรถชนกัน ดูทะเบียนรถก็ได้ รถชนกัน รถคันนี้มีคนตาย ดูซิทะเบียนรถอะไร อย่างนั้นก็ได้ หรือ คนในละแวกบ้านเราเขาเกิดเสียชีวิตขึ้นมา แล้วเราก็เป็นเพื่อนบ้านกัน บางทีก็อาจจะไปถามอายุเขาว่าอายุเท่าไหร่ แทงเลขอายุเขาก็ได้นะคะ เพราะว่าเลขคนตายจะให้โชคสำหรับชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูเคล็ดลับเสริมดวง มาดามจะบอกก่อนนะคะว่าเคล็ดลับเสริมดวงถ้าทุกท่านที่ดูกับมาดามเป็นประจำแล้วให้สังเกตดูว่าไพ่เคล็ดลับเสริมดวงที่มาดามให้เนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะแม่นและตรงไปในทิศทางที่เขาต้องการจะบอกว่าณตอนนี้ราศีนี้กำลังจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเรามาดูนะคะว่าแล้วครั้งนี้ ไพ่เคล็ดลับเสริมดวงจะบอกเตือนชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรเกี่ยวกับเรื่องอะไร ใบแรกนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ เขาบอกว่าให้สวดพระคาถาประจำวันพุธ สิบเจ็ด จบในวันพุธในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา พระคาถาประจำวันพุธต้องบอกก่อนนะคะว่า ปีนี้ เดือนนี้ไม่ใช่ปี เดือนนี้นะคะ เดือนเมษาตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเมษา วันพุธเป็นธงชัย นะคะ ส่วนวันที่สิบหกเมษา ในปีนี้ถึงวันที่สิบห้าเมษาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด เป็นอธิบดี เพราะฉะนั้นวันพุธดีมาสองปีแล้ว ดีตั้งแต่ปีที่แล้วยันปีนี้ แล้วอาจจะแล้วก็พ่วงปีหน้าไปถึงเมษานะคะ ถึงสงกรานต์มันถึงจะหมดปีใหม่ไทย ก็ ให้สวดพระคาถาประจำวันพุธ วันพุธเสริมเกี่ยวกับเรื่องอะไร เรื่องคำพูด เพราะว่าชาวราศีมกรหรือชาวราศีเออหรือลัคนามกรเนี่ย เป็นช่วงของการที่เรียกว่าพูดจาไม่ระมัดระวังคำพูด บางทีก็ชอบพูดตัดพ้อ แล้วตัดพ้อแบบไหน ตัดพ้อแบบใช้คำพูดแรงๆ โดยไม่แคร์ความรู้สึกของคนที่ฟัง ดังนั้นเราสวดพระคาถาประจำวันพุธ วันพุธเน้นเกี่ยวกับเรื่อง คำพูดคำจา เราอาจที่จะทำให้เราอ่ะพูดจาซอฟลง หรือพูดจาแล้วดูน่าฟังมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นสวดพระคาถาประจำวันพุธจะยิ่งไปเสริม เสริมในช่วงครึ่งเดือนแรกเกี่ยวกับเรื่องธงชัยก็ทำพูดอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมด เสริมในครึ่งเดือนหลังเป็นอธิบดีแล้ว ผู้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตารักใคร่นะคะ และทำอะไรประสบความสำเร็จ เป็นที่นิยมชมชอบ เอ่อ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีเกียรติยศชื่อเสียงเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ยิ่งถ้าใครชาวราศีมังกรหรือชาวราศีมังกรเกิดวันพุธด้วยแล้ว ควรต้องทำ <coughs> เพราะจะยิ่งส่งเสริมดวงของคุณให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะทีนี้มาดูว่าอีกหัวข้อหนึ่งเขาเตือนเรื่องอะไร เขาบอกว่าให้ใส่เสื้อสีขาวหรือสีครีมในวันจันทร์นะคะ สีขาวหรือสีครีมก็แทนวันจันทร์อยู่แล้ว ให้ใส่ในวันจันทร์ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกา หกโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่ม ให้ใส่สีขาวหรือสีครีม วันจันทร์เพื่ออะไร เพื่อเสริมเสน่ห์ให้กับตัวเรานะคะ ทำให้เรามีการมีความอ่อนโยนมากยิ่งขึ้น คำพูดคำจาเราจะได้ดูน่ารักน่าฟัง ไม่เป็นการตัดพ้อ ไม่เป็นการทำร้ายจิตใจคนอื่นมากจนเกินไปนะคะ มาหัวข้อที่สอง โอ้เขาเสริมเรื่องคำพูดจริงๆเลยเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ ชาวราศีมังกรหรือชาวราศีมังกรต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดให้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าในนี้เขาเสริมเรื่องคำพูดเลย คุณค่อนข้างที่จะใช้คำพูดรุนแรง มาอีกหนึ่งหัวข้อเขาบอกให้สักการะ ให้ไปสักการะพญานาคนะคะ พญานาคเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภได้ด้วยนะคะ ไปสักการะพญานาค พญานาคเนี่ยมาดามเชื่อถือมาก เพราะว่ามาดามเคยขออะไรแล้วก็สำเร็จ ให้ไปสักการะในวันพุธ ในช่วงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ไปสักการะพญานาคในวันพุธ ยิ่งส่งเสริมให้คุณทั้งอธิบดีทั้งธงชัย คุณทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นชาวราศีมกรหรือชาวลัคนามังกรถือว่าดีนะ ไม่ใช่ไม่ดีนะ อาจจะมีปัญหาบ้างจากอารมณ์ จากความเครียด จากความน้อยใจ จากการมโนของเราไปเอง แต่จริงๆแล้วรวมๆดี เพราะฉะนั้นในนี้ไพ่เคล็ดลับเสริมดวงเตือนเราเรื่องคำพูดคำจาที่เราควรที่จะใช้คำพูดที่แบบซอฟต์ๆลงบ้าง เวลาที่จะพูดอะไรให้คิดเยอะๆว่าถ้าคนพูดกับเราแบบนี้เราโอเคไหม เราชอบไหม ถ้าเราไม่โอเค เราไม่ชอบ เราอย่าไปใช้คำพูดแบบนี้กับคนอื่นนะคะ ทีนี้มาดูว่าเราเอ่อมาดามจะให้ ตัวเลขนำโชคหรือ <coughs> เอ่อ ตัวเลขมงคลสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ เลขแรก ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สาม สี่ เน้นเรื่องอะไร ศูนย์ สาม สี่ เป็นเลขมงคลสำหรับชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรนะคะ เน้นเรื่องอะไร เขาบอกเน้นเรื่องการงาน เน้นเรื่องคำพูดนะคะ อาจที่จะต้องพูดอะไรด้วยต้อง ระมัดระวัง ถ้าเราพูดไม่ดี <coughs> เลขศูนย์ เป็นดาวมฤตยูจะส่งผลให้มันหนักยิ่งกว่าเดิม แต่ถ้าเราพูดดี ดาวมฤตยูก็จะส่งผลให้คุณ ดีมากขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับคำพูดของเราว่าเราจะพูดไปในด้านบวก หรือเราจะพูดไปในด้านลบ ถ้าเราพูดไปในด้านบวก พูดแต่เรื่องดีๆ มันก็จะส่งเสริมสิ่งที่ดีๆเข้าหาตัวเรา พูดไปในด้านลบ มันก็จะส่งเสริมชีวิตเราไปในด้านลบ การงานก็เช่นกัน ถ้ากระตือรือร้น ถ้าขยันขันแข็ง ถ้าทำแบบเอาจริงเอาจัง ก็จะส่งผลทำให้คุณมีโอกาสก้าวหน้าก้าวไกล ศูนย์หมายถึงต่างประเทศได้ด้วย เพราะฉะนั้น การงานของคุณมีเกณฑ์ของการเดินทางไปต่างประเทศ หรือทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ จบคำพยากรณ์แล้วค่ะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ